ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อืม
ครับ
เอ่อพอดีเห็นเขาจั่วหัวนะฮะ
ครับ
อืม
ว่าอีทอมเนี่ยมันเป็นลูกของไอ้บอดกับ
ใครกันแน่หน้าทำไมไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ลูก
เออ
เออกับอีสิริกิติ์หรือเปล่า
เด็กเด็กถังขยะเขาเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่า
เออ
ผมก็ไม่หวี
มึงเก็บมาหีก็ไม่ละเออไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> คุณเป็นมหาระวังหน่อยเออ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เอามีข้อมูลยังไงบ้างมีข้อมูลยังไงบ้าง
ขอขอโทษไปถึงมหา ม
คุณจะมาสะทุนแบบไฟเย็นไม่ได้คุณต้องรักษาทรงหน่อย
เออครับ โอเคครับอ่ะขอขอโทษนะครับขอขอโทษไปถึงมหาบพิตรหน้าหีที่มาตรงนี้ด้วยนะ
ว่า
มหาบพิตรหน้าหีลงตัวมากมหาบพิตรหน้าหี
ครับผม
มีข้อมูลยังไงบ้างมีข้อมูลยังไงบ้าง
เอาละครับ คือมีฮะคือเรื่องของอีทอมเนี่ยนะฮะ
เออ
ครับ
ถามว่ามันเป็นลูกของไอ้บอดกับอีอีปากแดงจริงไหมเนี่ยผมยืนยันว่าจริงฮะ
เออ
อ่า
เออ
คืออย่างนี้ครับไอ้บอดเนี่ยนะ
ครับ
บั้นปลายชีวิตมันเนี่ยมันมีหลายโรคที่รุมเร้านะครับ
อืม
แล้วมันแล้วทีนี้มันมีครั้งหนึ่งเนี่ยน้ำเนี่ยคั่งอยู่ในสมองมันเนี่ยบริเวณก้านสมอง
อืม
ครับ
หมอเนี่ยก็เลยจะรักษามันโดยการระบายน้ำเนี่ยออกจากโพรงสมอง
ครับ
อืม
โดยการต่อท่อนะครับออกมาทางกระดูกสันหลังเนี่ย
อ่า
เพื่อเป็นการระบายน้ำออกเป็นการต่อท่อนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ปรากฏว่าพอหลังจากทำการผ่าตัดแบบนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพบว่าไอ้บอดเนี่ยมันเป็นโรคไขกระดูกฝ่อ
อื
อ่
ซึ่ง
ม
า
ไขกระดูกฝ่อเนี่ยมันก็คือไขกระดูกสันหลังมันเสื่อมมันไม่สามารถที่จะผลิตเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกมาได้
อื
ปกติ
อ่
ม
ทำให้แอนติบอดีในร่างกายมันเนี่ยต่ำ
า อ่าฮะ
นะครับในการทำการรักษาอะไรเนี่ยมันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่าย
อืม
อ่า
ทีนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยหมอเขาแนะนำเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกสันหลังใหม่อ่ะ
อ่า
อืม
เออเขาก็เอาไขกระดูกซึ่งไขกระดูกสันหลังเนี่ยหรือ เอช แอล เอ เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นลักษณะของพันธุกรรมเนี่ยเขา
อืม
ครับ
ต้องเอาจากลูกหรือไม่ก็พ่อแม่ที่เป็นเชื้อสายวงวานกันเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่าถึงจะเข้ากัน
หมอหมอเออที่มันสามารถเข้ากันได้หรือใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม
เขาก็เลยเจาะหมดทุกคนเลยยกเว้นสองคนก็คือทัวกับไอเสีย
อ่า
เพราะทัวเนี่ยกับไอเสียมันอ้างว่ามันมีโรคประจำตัว
อ่า
ไม่สามารถที่จะบริจาคไขกระดูกสันหลังได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
นะครับเขาก็เลยเจาะอีทอม
อืม
แล้วก็อุบลรัตน์นี่ซูซี่เนี่ยนะ
อืม
อ่า
แล้วก็แล้วเขาก็เจาะเจาะสิริกิติ์ด้วยนะ
เลยสิริกิติ์ก็โดนด้วย
เจาะสิริกิติ์ โดนโดนเขาเอามาตรวจหมดเลยครับ
อ่าอ่า
สิริกิติ์แล้วก็เอ่อยังพาโสม
อืม
อ่า
ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มันยังไม่ล้มอ่ะนะโสมอ่ะ
อ่าอ่า
อีหม่อมพึ่งด้วยหม่อมหลวงสลานลีกิติยากรเนี่ย
อ๋อตัว
อีหม่อมพึ่งด้วยน้องของโสม
อ่าอ่า
นะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่าผลเนี่ยตรวจออกมานะครับสามารถเข้ากับไอ้บอร์ดได้สองคนก็คืออุบลรัตน์เทพ
ครับ อ่า
ทีนี้เนี่ยอุบลรัตน์เนี่ย บังเอิญว่ามันเป็นโรคโลหิตจางอ่ะ
อ่า
ไม่สามารถบริจาคได้ก็เลยเหลือติเทพคนเดียว
อ๋อ
อ่า
อ่าพอเหลืออีเทพคนเดียวปุ๊บอีเทพเลยได้บริจาคซึ่ง เอช แอล เอ ลักษณะทางพันธุกรรมของอีเทพเนี่ยนะ
ครับ
นอกจากมันจะตรงกับไอ้บอดแล้วมันยังตรงกับสิริกิติ์ด้วยนะฮะ
อ๋อโอเค
อ๋องั้นโอเคประเด็นเคลียร์ชัดเจน
เออถามว่า
อืม
รู้ได้ยังไงใช่ไหมเออบางคนบอกแหล่งข้อมูลมึงมาจากไหน
ฮึ ฮะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ฮึ
เมื่อประมาณปีหกสิบเนี่ย
มึงไปดูเขาเย็ดกันหรือไง
หลังจาก
ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรออืม
ที่ไอ้บอดตาย หลังจากที่ไอ้บอดตายเนี่ยนะ
อ่า
ผมเนี่ยพาพระผู้ใหญ่คณะนั่นแหละคณะนั่นแหละคณะกลุ่มไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะ
อ่า
อืม
คณะเนี่ยพาพระผู้ใหญ่ ไปรักษาโรคเนี่ยที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วพระผู้ใหญ่องค์นี้ถามว่าใหญ่ขนาดไหน คือเป็นรองก็แค่ อีตาบัว
อ่า
เป็นลูกศิษย์อาวุโสถ้าใครไป
อ่า
Google นะพิมพ์ว่าหลวงตาบัวแล้วก็หลวงปู่บุญมีเนี่ยจะเห็นรูปเลยพระองค์นั้นแหละแต่ท่านตายไปทั้งสององค์ละ
อ่า อ่าอ่า
อืม
พาไปรักษาที่นี่แล้วท่านก็เป็นโรคที่เป็นโรคเดียวกันกับไอ้บอดนี่แหละ
อ่า
แล้วก็ใช้แพทย์ทีมเดียวกันเลยในการรักษา
อ๋อ
ใช้แพทย์ทีมเดียวกันถ้าถามว่าหมอคนที่มาพูดเนี่ยเป็นใครนะครับ
ครับ
พิมพ์ไป ใน YouTube เลยบอกว่า หลังจากในหลวงสวรรคตเนี่ย
ครับ
แล้วก็พิมพ์ว่าวัดป่าภูผาแดงหมอคนที่มาพูดว่าไอ้บอดตายเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเขาเอาไปลง YouTube นั่นไม่รู้โดนลบหรือยังนะแต่ช่วงมันตายใหม่ๆมีการเอาไปลง
อ๋อ
YouTube
เออเออเคยเห็นผ่านตาอยู่
แล้วหมอคนนั้นก็ไปพูดที่นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
อืม
นะครับซึ่งใช้ทีมหมอเดียวกันนี่แหละในการทำการรักษาแล้วหมอเขาก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องเนี้ยนี่ก็คือที่มา
อ๋อ อ๋อ อ๋อรักษาด้วยไขกระดูก
อ่านะฮะก็เลย บอก
ไขกระดูกมีหน้าล่ะเออ
ใช่ครับ
อ๋อ
สิรินธรโดนดูดไขกระดูกจนเหงือกแม่งล่นยิ้มไอ้เหี้ยเหงือกมาก่อนเลยฮะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
อ๋อเหรออืม
เราจะสังเกตนะ ไม่ไม่เกี่ยวแล้วเราจะสังเกตช่วงไอ้
<laughs>
ช่วงที่ไอ้บอดมันตายเนี่ย
เออ
อีทอมมันจะถือไม้เท้า
อ่า
แล้วก็จะ ดามหลังด้วยเฟือกอ่อนน่ะเห็นไหมสังเกตไหมมัน
อ่าโดนเจาะ อ่าฮะ
อืม
ไปไหนมันก็ถือไม้เท้าไปด้วย
ครับ
อืม
เออเพราะว่ามันจะโดนเจาะตรงบริเวณก้นก้นกบเนี่ยเพื่อดูดไขกระดูกสันหลัง
อ่า
นะครับเออ ก็มาแจ้งข่าวประมาณนี้
โอ
โอ
แหละเห็นจั่วหั
้สุด
้
วไว้ก็
ยอดสุดยอด
ครับครับครับสุดยอด
เลยมาคุยให้ฟัง
อันนี้
สุดยอดนะฮะเออ
ครับ
เออ
เออ
นะครับ
ว้าวว้าวว้าว
เออเอาเอา
เพราะว่าบังเอิญว่าได้พาพระไปแล้วก็อีกเรื่องนึงนิดเดียวฮะ
ครับเชิญเชิญ
ครับครับเชิญครับ
เรื่องคาถา
เชิญเชิญสนุก
เชิญครับ
บูชาไอ้เสีย
สนุกเอาเอาเอาอืม
เรื่องคาถาบูชาไอ้เสียเนี่ย คุณรู้ไหมครับคาถาบูชาไอ้เสียเนี่ยเขาแต่งให้มันตอนขึ้นครองราชย์นะ
อ่า
อืม
โดยเจ้าคุณคนหนึ่งซึ่งเจ้าคุณคนเนี้ยปัจจุบันนี้ถูกปลดไปแล้วครับ แล้วเจ้าคุณคนเนี้ย เป็นหัวหน้า
เดี๋ยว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 ก็โทรไปใหม่เดี๋ยวก็โทรไปใหม่แป๊บหนึ่งครับเออแป๊บหนึ่งเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันแข็งโอ้โหของแรงของแรง
ของแรงของแรงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืมอืมอืมเจ้าคุณมาเจ้าคุณมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ
ของแรงของแรงเจ้าคุณมาเจ้าคุณมา
โอ้พูดถึงสายเวทที่ไม่ได้เลยจะมีอันเป็นไปนะครับอืม
โอ้โห เจ้าเจ้าคุณเจ้าคุณมาวืบ
เออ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 อืมอ่าต่อต่อต่อเมื่อ
ฮัลโหลครับ
ขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้
กี้เสียงเออเสียงบรรยานเออ
เจ้าคุณมา
เจ้าคุณมายังไงเออ
อ๋ออ๋อเจ้าคุณตรงเนี้ยเป็นเจ้าคุณที่อยู่ วิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่ง
ครับ
ที่ผมเนี่ย ก็ เอาว่าสังกัดอยู่กับเขาเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
นะฮะ
ครับ
เจ้าคุณแต่ปัจจุบันนี้ถูกปลดไปแล้วนะ
ครับ
เป็นคนแต่งคาถาบูชานะให้ไอ้เสียแล้วฉบับเนี่ย ก็ ผมก็ผมผมนั่นมองเห็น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 มาก่อนละตั้งแต่วันที่ไอ้เสียขึ้นครองราชย์ปีห้าเก้าเนี่ยนะ
อ่า อ่า
เออ นั่นแหละแล้วเขาก็แต่ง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 
ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ย เขาถามผมว่าอาจารย์ คุณดูซิว่ามันผิดหรือเปล่า
อ่า
ผมบอกโอ้โหท่านเจ้าคุณปริญญาธรรมเก้าประโยคมันจะไปผิดได้ไงเออ ผมก็เลยมาดูนะฮะ มันจะมีเขาก็แต่งให้มันอย่างดีเลยนะ
อ่าอ่า
บอกว่า ไอเสียเนี่ย คำแรกนะ
ครับ
มหาวชิราลังกโนเนี่ยนะคือไอเสียเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
อืม
อ่า
ทรงครองราชย์โดยธรรมะ
อืม
เป็นผู้มีปัญญาบารมีมีบุญญามีเดชมีเดชาก็คือมหาปุญโญ มหาปัญโยมหาเตโชมหายโสเนี่ย
อืม
อ่า
แต่ผมไปสะดุดอยู่คำหนึ่งนะฮะ
อ่า
มันเป็นคำว่าเตชะสาสัมพุทธมามะโกอักโข ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้มันผิด
อืม
มันต้องเป็นเตชะสาโยนีมามะโกอักโขมากกว่า เพราะคำนี้มันบอกเพราะคำนี้มันหมายความว่า
แล้วคุณนี่ก็จังไรเหมือนกันนะเนี่ย
ทรงเป็นผู้ เออทรงเป็นผู้อุปถัมภกพุทธศาสนาใช่ไหม เออ สัมสัมมามะโกเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภกใช่ไหมแต่ไม่ใช่ฮะมันเป็นผู้อุปถัมภ์หีฮะมันไม่ใช่อุปถัมภ์
สาธุ สงวโยนี
อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้นิดหน่อยเออ ซึ่งเกือบได้แก้แล้วฮะแต่เจ้าคุณท่านไม่ให้แก้ก็เลยเอาไม่เป็นไรก็ว่ากันไป มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงตามหลักฐานน่ะ
เพราะไม่ตรงไงแกเลยโดน
เออ
ที่นี่
ปลด
เออนะอืม
เออ
ใช่มันไปบอกเป็นพระอุปถัมภ์พุทธศาสนาอุปถัมภกพุทธศาสนาไงมันต้องไปอุปถัมภกโยนีสิมันค่อยถูกใช่ไหมน่ะ
เออไม่งั้นก็ไม่โดนปลดหรอกใช่ไหม
เออ ก็ถูกแล้วไงเขาเรียกว่าศาสนาหีเออคุณเออคุณไม่รู้เออ
มา เออ คือ คือพระพรหมดีโลกเนี่ยอุ๊ย
ศาสนาหี
คือคือ คือผู้แต่งเนี่ยผู้แต่งเนี่ยที่ถูกปลดไปเนี่ย
อ่า
แกถูกปลดเพราะเงินทอนวัด
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับหีเออแกถูกปลดเพราะเงินทอนวัด
เออ
เนี่ยเนี่ย บอกชื่อก็ได้พระพรหมดิลกแกถูกถอดถอดไปละ
อ๋อ
แต่ก่อนแกเป็น
แต่งดีไปหน่อยโดนเงินทอนวัดเลย
อัตธรรมสนามหลวงอะไรก็ว่าไป
<laughs>
เออเงิน เยอะแยะมากมายทีนี้
เออ
พูดถึงเรื่องการปฏิวัติเนี่ยนะ
ครับ
อืม
คือ พี่น้องลองสังเกตดูนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปรปกันด้าเนี่ยนะ
ครับ
คือแต่ก่อนคุณไทยประดิษฐ์เนี่ยเขาจะให้ไทม์ไลน์ไว้นะ
อืม
อ่า
ว่าวิกิพีเดียอันไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
อืม
ผมก็เข้าไปดูนะที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
อ่า
โอ้เยอะแยะเลย
อ่า
มีมีวิกิในวิกิพีเดียเออไม่ใช่ขอโทษ
วิกิลิก
ในวิกิลีกเนี่ยเออวิกิลีก
ครับ ครับ
ก็จะให้ขีพิมพ์ว่าวิกิลีกแล้วก็ตามด้วยชื่อภูมิพล
อ่า อ่า อ่า
วชิราลงกรณ์อะไรก็แล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาเลย
อ่า ครับ อ่า
นะฮะแล้วครูก็ไปดูตามไทม์ไลน์
อ่า
ผมมีตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ
ครับ
อเมริกาเนี่ยนะนะฮะ จริงอยู่ว่ามันทำงานให้ไอ้มาให้บอร์ดเพราะตอนนั้นเนี่ยป.พิบูลสงครามก็ลักกระปิกลักกระเปิด
อืม
เสือกไปคบหากับจีนไงในช่วงหนึ่งอ่ะ
<chuckles>
อืมอืม
เออ
อเมริกามันก็ไม่ชอบ
อ่า
เพราะว่ามันกลัวแผ่นดินแถวเนี้ยมันเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วยเพราะรอบบ้านเรามันเป็นคอมมิวนิสต์จีนไปหมดแล้ว
อ่า
นะครับแล้วประเทศเราเนี่ยมันเป็น center มันผ่านไปจังหวัดไหนเออมันผ่านไปประเทศไหนก็ได้แล้วมันก็จะเป็นการชนแล้วป.พิบูลสงครามเนี่ยก็เสือกจะไปติดต่อการลับๆกับจีนเนี่ย
อ่า อ่า
นะครับ
อืม
เอออเมริกาเนี่ยก็เลยมาหนุน มาหนุนไอ้บอร์ด
อ่า
ซึ่งการหนุนเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ทีมไอ้บอร์ดเนี่ย มันมีพร้อมอยู่แล้วในเบื้องต้น
อืม อืม
คือทีม mastermind มันเนี่ย
อืม
อือฮึ
ในการทำเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าอเมริกาอยู่ๆมาทำไม่ใช่ฮะ
มันมีมาก่อน
อเมริกาอย่างมากก็สนับสนุนเงินแล้วก็รับรองสถานะไอ้บอร์ดแค่นั้นเอง
อ่า
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ทีมไอ้บอร์ดน่ะมันมีอยู่แล้วแล้วมันถูกแล้วทีมลักษณะเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นู่นรัชกาลที่ห้านู่นนะ
ครับ อ่า
เป็นทีมที่เชื้อสายอันเดียวกันเลยครับในการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวบุคคล
อ่า อ่า
แล้วตัวศักดิ์สิทธิ์ของตัวบุคคลเนี่ยนะฮะ อย่ามองข้ามนะครับ
ครับ
เรื่องอำนาจบางทีมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะ
อือฮึ
บางทีเนี่ยนะ ทำไมอเมริกาต้องไปหนุนไอ้บอร์ดทั้งที่ตอนนั้นไอ้บอร์ดก็ใช่ว่าจะมีอะไรมากมาย
อืม
อืม
แต่บังเอิญว่าไอ้บอร์ดมันมีเอกสิทธิ์ความเป็นกษัตริย์ฮะมันปั้นได้
อื
และอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ม
อเมริกาเนี่ยนะถ้าเกิดจะมาลบราฆ่าฟันเนี่ยนะ สู้ทำอย่างนี้ดีกว่าเหมือนสมัยพระเจ้าอโศกอ่ะ
อืม
พระเจ้าอโศกก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ ในการที่จะเผยแพร่อำนาจของพระองค์ฮะไปในที่ต่างๆ
โอ้โหซอฟต์พาวเวอร์ใช้มากันมาสองพันปีแล้วนะครับพี่น้อง
อืม
ใช้มาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีแล้วครับเพราะว่าอะไรฮะ
อ๋อ
เวลาไปตีเมืองไหนเนี่ยแกเห็นว่าการเข้าไปบุกตีเมืองแต่ละเมืองเนี่ยโดยรอบเมืองเนี่ยนะมันเสียกองกำลังทหารมากเสียเงินเสียทรัพย์
อืม อืม
อืม
สู้ไปในลักษณะเผยแพร่ศาสนาดีกว่า
อ๋ออ
อ๋อ
แกก็เลยตั้งตำแหน่งสองตำแหน่งขึ้นมาฮะ
ครับ
ตำแหน่งที่หนึ่งคือปฏิเวทิกะ ตำแหน่งที่สองก็คือ อ่า ธรรมมหามนตรี
อืม
ซึ่งสองตำแหน่งเนี่ยมีหน้าที่อะไรปฏิเวทิกะเนี่ยมีหน้าที่เหมือนตำรวจอะไปสอดส่องแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกำลังทหารนะไปสอดส่อง
อืม
ความประพฤติ แต่ธรรมมหามนตรีเนี่ยไปเข้าไปในลักษณะเผยแพร่ศาสนาโดยการเอาจารีตเข้าไปสวม
อืม
ในที่นั้นๆโดยการปักเสาพระเจ้าอโศกไว้ทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
รอบแคว้นของท่านเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เอาเข้าไป ธรรมมหามนตรีเนี่ยมีหน้าที่หลักเลยครับในการสืบหาข้อมูล ใครไปชุมนุมกันที่ไหน ราชวงศ์ไหนกระด้างกระเดื่องคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ธรรมมหามนตรีเนี่ยจะเป็นคนรายงานให้พระเจ้าอโศกทราบเสมอ
อืม
นะมันเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ลักษณะเดียวกันครับ ถามว่าตอนเนี้ยถ้าในความคิดผมนะไอ้เสียเพียงพล้ำไหมนะ ถ้าเพียงพล้ำนะมันจะต้องออกลายมากกว่านี้
อืม
วันนั้นน่ะนายช่อ
ครับ
ผมอ่ะ เอาแผนผังแผนหนึ่งผมเขียนเป็นย่อๆ เป็นวิธีหลักการและเหตุผลทำไมเราต้องมีมหนึ่งหนึ่งสองทำไมเราต้องยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ไปหาเจ้าคณะคนหนึ่งฮะองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วรู้ไหมในขณะที่เขาคุยกันอยู่เนี่ยผมเดินขึ้นไปน่ะมีรองผู้ว่าอยู่นั่นด้วยนะรองผู้ว่าจังหวัดนั้นน่ะ
อืม อืม
เออ จังหวัดนั้นแหละ และผมก็ไปคุยฮะเอาไมค์แบบนี้ไปไปไปเล่าให้ท่านฟัง
อืม
รู้ไหมว่าเจ้าคุณองค์นี้นะผมเคยซื้อหนังสือไปถวายท่านหนังสือของอาจารย์ณัฐพงษ์ใจจริงอ่ะ
ครับอ่า
สกรีนไอ อะไร
ศักดินากับพญาอินทรีอ่านมาสิ
อ่ะ
ขุนศึกศักดินาพญาหี
พญาอินทรี
อ๋อพญาอินทรีครับ
ผมดู เออพญาอินทรีเออ
เออนะ
เอาไปเอาไปถวายท่านท่านบอกว่า หนังสือเล่มนี้ท่านอ่านมาก่อนแล้ว
อ่า
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะผู้วงผู้ว่าเนี่ยมันรู้หมดนะว่ามีพฤติกรรมอย่างไรอ่ะ
อ่า อ่า
แต่อย่างที่บอกครับ
อ่า
อำนาจเนี่ยมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ
อืม
ถ้าเขาเปลี่ยนมาหาเราเนี่ยเปลี่ยนมาปฏิวัติเนี่ยนะ
อืม
เขาจะถามคำหนึ่งเลยว่าเขาจะได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลง
อ่า
เขาจะได้อะไรจากการยกเลิก
อ่า
เห็นไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกทหารก็เหมือนกันนะพวกกรมนเนี่ยเขาถามว่าถ้าเขา ถ้าเขาเปลี่ยนไปเนี่ยเขาจะได้อะไร ถามว่าประชาชนมีอะไรให้เขา
อืม
ที่เป็นรูปธรรมแต่ถ้าเกิดเขารับใช้เจ้าเขาได้หนึ่งสองสามสี่
ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วตอนนี้เออ
อืมอืมอืม
ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วฮะได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว ผมก็เลยถามว่าแล้วเหตุที่จะยกเลิกเนี่ยเป็นยังไง รองผู้ว่าบอกว่าแล้วยกเลิกแล้วได้อะไร
อืม
เออแล้วถามว่าเขาก็ถามต่ออีกประชาชนเอาด้วยไหม
อืม
เออถามว่าประชาชนเอาด้วยไหม ไปสุ่มมาสักคนสิเนี่ยอาจารย์ไปสุ่มมาสักคนที่แถวอ้อมๆวัดเนี่ยแถวพระอารามหลวงเนี่ย
อืม
ไปสุ่มมาสักคนสิแล้วมาถามเขาสิว่าเขารู้จักมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือเปล่า
อืม
เออ น่าสนใจนะประเด็นเนี้ย
อืม
อืม
ว่าถามว่าความรู้ความเข้าใจเนี่ยมันเข้าถึงคนไหม
อืม
ถ้ามันไม่เข้าถึงคนแต่ขอโทษนะฮะแต่ความรู้ความเข้าใจที่มันสามารถที่จะเชื่อได้เนี่ยคือความเชื่อเขาเชื่อว่าไอ้บอดเนี่ยมันคือเทพเจ้าเดินดินจริงๆ
อื
อืม
ม
แล้วถามว่าเขาไม่ได้เชื่อแต่ไอ้บอดนะ ต่อให้เป็นกษัตริย์องค์ไหนก็ช่างครับเขาเชื่อว่าถ้าบ้านเมืองนี้ขาดกษัตริย์บ้านเมืองนั้นน่ะวิบัติชิบหายแน่นอน ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นน่ะ
อืม
อืม
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่ากษัตริย์ใครมาขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะแต่เขาเขาหมายถึงว่าพวกนี้เป็นเทวราชเป็นผู้มีบุญน่ะ
อืม อ๋อ
อืม
เหมือนลักษณะกบฏผีบุญน่ะเออขอโทษกบฏผู้มีบุญน่ะ
ครับ
อืม
เออกบฏผู้มีบุญเนี่ยก็เป็นลักษณะการจัดตั้งเฉกเช่นนั้นเหมือนกันแต่จัดตั้งมาจากเจ้าทางลาวฮะ
อืม
แต่ว่าคำว่าผู้มีบุญมันมีอยู่แล้วในภูมิภาคเนี่ย
ครับ
แล้วมีผู้มีบุญในหลายจังหวัดเนี่ยนะมีหน้าที่ต่างๆกันเช่นรักษาโรค
อืม
เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่การปฏิวัติคนไทยอย่างเดียวนะ
อืม
แล้วเขาก็เผยแพร่แนวคิดเขาเนี่ยไปทางหมอลำ
ครับ
อ๋อ
เออ
ผ่านศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เลยนะ
อืม
อืม
ใช่ พูดเกี่ยวกับการต่อต้านรัฐไทยอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยอีสานเนี่ยนะ อีสานเนี่ยมีการที่จะแยกตัวเป็นรัฐเอกราชเนี่ยเหมือนสักเก้าครั้งนะแต่มันทำไม่สำเร็จสักครั้ง
โอ
อีสานปุระอ๋ออืม
้
ใช่เขาจะแยกตัวไปเป็นเนี่ยเขาเขามีจุดยืนเลยแยกตัวแต่การแยกตัวเนี่ย มันมีบริบทมาจากทางเจ้าทางลาวฮะองค์ดำองค์สุยไอ อะไรนะที่วัดพระธาตุชัยยาเนี่ย
อืมอืม
สำเร็จลุนอย่างเงี้ย
อืม
มีการจัดตั้งมาแล้วคนที่บังคับบัญชาอยู่นู่นจำปาสักอยู่นู่นเวียงจันทน์นู่นนะ
อืม
แต่แต่ก็ว่าไม่ได้แถบนี้มันเป็นลาวทั้งหมดสมัยก่อน
อืม ครับ
นะครับอันเนี้ยมาจากบันทึกของกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เอาละครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับผม
โอ
โอ
ขอบคุณมากครับ
้ขอบคุณมาก้เลยครับ